สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ อันนี้นะคะเจทีจะมาดูเช็คช่วงในเดือนพฤศจิกายนให้นะคะ ก็จะเช็คให้ทุกเดือนนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำนะคะสำหรับชาวธาตุดินของเรานะคะเจทีจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เข้าให้นะคะ แล้วก็การอ่านไพ่ของเจทีนะคะ การดูอ่านแบบตะวันตกนะคะ ชาวธาตุน้ำของเรานะคะเจทีขอบพระคุณด้านล่างคอมเมนต์นะคะเยอะแยะมากมายสามารถออกความคิดเห็นได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะคะเป็น general reading นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยนะคะธาตุน้ำของเราเป็นไงบ้างนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ จนถึงในช่วงวันนี้นะคะ นับไปเลยนะคะ จนถึงเดือนพฤศจิกายนความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรขอดูไพ่ประจำตัวหน่อยค่ะไพ่ King of Swords เหมือนจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าจะตัดสินใจแน่ๆนะคะ จะได้ตัดสินใจ ขอดูคนรอบข้างสามไม้นะคะ อืม เพื่อนๆของเราเหมือนจะมีการตัดสินใจจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีความตั้งใจแน่ๆแล้วนะคะ ตัวคุณอาจจะตัดสินใจจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ไหมนะคะห้าเหรียญอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยากชัดเจนให้ตัวเองแล้ว เริ่มเหนื่อยในความสัมพันธ์ตัวเขาพวกคุณอาจจะระยะทางไกลด้วย เขาอาจจะรอคอยพบเจอคุณอยู่ก็ได้นะคะเพื่อนของเราความสัมพันธ์เหมือนต่างฝ่ายต่างรอ และก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อในช่วงเดือนพฤศจิกายนไพ่ประจำตัวของเพื่อน King of Swords นะคะ อืมเรามาดูกันดีกว่านะคะไพ่ประจำตัวคุณแบบเอาเรื่องน่าดูเลยนะคะ แล้วก็ในกรณีหนึ่งตัวเพื่อนๆของเราอาจจะเป็นคนที่อาจจะตัดจบความสัมพันธ์เก่านะคะ ที่รู้สึกว่าไม่ไหวนะคะ รู้สึกเหนื่อยท้ออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอาจจะตัดสินใจได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตัวเขาคนที่มีอิทธิพลในจิตใจคุณอาจจะรอคอยคุณอยู่ พบเจอคุณอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ ที่ไกลๆซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณอยากพบอยากอยากอยากเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากยุติความสัมพันธ์บางอย่าง ที่รู้สึกเหนื่อยและไม่ชัดเจนสักที ขอดูความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็นในช่วงของเดือนพฤศจิกานะคะ เจทีของขอดูความสัมพันธ์หน่อยนะคะ จะดีขึ้นไหม เหมือนตอนนี้ก็รู้สึกอยากตัดสินใจที่จะจบนะคะ ไพ่สิบเหรียญความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เหมือน ตัดกันไม่ขาดนะคะ บางคู่กรณียังไม่เริ่มความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ หรือผ่านการแต่งงานมาแล้ว ตัวเขาอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือในกรณีหนึ่งตัวเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้วไหมนะคะ ซึ่งอยากจะชัดเจนแล้วนั่นเองไพ่สิบเหรียญความสัมพันธ์ดีนะคะ ถ้าในกรณีหนึ่งพวกคุณสองคน นะคะ อยากคบอยากหากันจะทีเห็นกันได้เข้ามานะคะ พูดคุยนะคะ สนิทสนมกันมากขึ้นทั้งไพ่สองใบมีความเป็นครอบครัวมีความเป็นเพื่อน อืมไพ่ของธาตุธาตุดินของเรานะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมมาดิวด้วยธาตุไฟก็ได้นะคะธาตุดินด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วก็ชาวส่องนะคะ ที่มาส่องชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ จะทีเห็นเขาจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง คุณจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อชัดเจนเพื่อหาความสุขให้ตัวเอง อาจจะตัดสินใจคบหากับคนทางไกลนะคะ แล้ว Four Wands และแปดไม้ โอ้โห เรื่องเรา The World นะคะ เหมือนเพื่อนๆของเราจะได้รับข่าวดีจากเขาเลยนะคะ การรอคอยของเพื่อนๆบางคู่กรณีได้มาพบมาเจอกันด้วยนะคะ และเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจกันพูดคุยนะคะ Four Wands เป็นไพ่ของการเป็นเพื่อน มีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กันแปดไม้นะคะ ความสัมพันธ์เอ่อไปได้ดีไปได้ไกลด้วยนะคะ เพราะเข้าใจกันดี แต่ดูช่วงช่วงต้นเดือนนะคะ เหมือนคุณจะตัดสินใจแต่ก็ตัดสินใจไม่ได้สักที แต่จะทีเห็นกัน เอ่อเขาเรียกอะไรกลับมาพูดมาคุยกันอีกนั่นเองนะคะ อืม ขอดูหน่อยนะคะว่า ความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ขอดูความสัมพันธ์ธาตุน้ำไพ่หกถ้วยเห็นไหมคะ ตัวคุณอาจจะรักต่างวัยกับเขาก็ได้นะคะ รักต่างวัย แล้วก็รักที่แบบว่า ผู้ใหญ่รักต่างวัยอะนะคะ ตัวเขาตัวคุณเป็นพ่อม่ายก็ได้ ตัวเขาก็ได้ไพ่สลับกัน ตัวเขาเป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะจะที่เห็นความอบอุ่น อาจจะมีงานการง้องอนกันเกิดขึ้น รู้สึกว่าเพื่อนของเราจะตัดจบกันหลายรอบแล้วนะคะไพ่ของธาตุน้ำกองนี้แต่ไปกันไม่รอดสักทีบางคู่กรณีไพ่ Hermit นะคะ ผู้ใหญ่กับเด็กรักต่างวัยรักทางไกลมีการสอดส่อง อาจจะได้แต่งงานกันก็ได้นะคะ เนี่ย แนวโน้มความเอ่อ เปิดเผยความรู้สึกกันมากขึ้น มีการเอางานเอาการมาดิวกันมากขึ้นด้วยไพ่ของธาตุดินธาตุดินนะคะ ตัวคุณนะเป็นคนนิ่งๆนะคะ ถ้าไม่เดือดจริงๆ ไม่ร้อนจริงๆ คุณจะไม่ลุกขึ้นมา King of Swords แสดงว่าคุณอยากชัดเจนให้ตัวเองอยากคบหากับใคร คนหนึ่งอยู่หรือเปล่า มีความรักกันเกิดขึ้น อาจจะมี สิบแปด บวกด้วยนะคะ บางคู่กรณีนะคะ ความสัมพันธ์ไปเร็วมาก ความสัมพันธ์ Seven of Wands แปดไม้ The World Lover ความสัมพันธ์ไปเร็วมากๆนะคะไพ่ธาตุดินของเรานะคะ เหมือนถูกเจอของถูกใจนะคะ อยากตัดจบในความสัมพันธ์แล้วนะคะ แล้วก็ราศีกันก็ได้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้จะเห็นความสัมพันธ์เหมือนพวกคุณจะ take action เข้าหากันและมีความสุขมากขึ้น อาจจะ เดินทางมาหากันไหมไพ่ของ The World มีการรอคอยเขาอยากพบอยากเจอคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันนานแล้วมันนะคะ แต่ความสัมพันธ์เจทีเห็นก็ยังเข้าอกเข้าใจกันดีอยู่นะคะ บางคู่กรณีดีลงานด้วยกันเห็นไหมคะเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่ไหมนะคะ เป็นคนเป็นผู้ใหญ่มีมีความเป็นโลกส่วนตัวสูง เขาอาจจะปิดกั้นเพื่อนๆของเราอยู่ก็ได้นะคะ ต่างชาติก็ได้ Hermit นะคะ และก็ just King of Swords ตัวคุณอาจจะเป็นพ่อไม้พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเองสักก็ได้นะคะไพ่ Lover มีความรักมีความอยากครอบครองในไพ่ของ The World อยากมาหามีความหึงหวงด้วยนะคะไพ่ Seven of Wands แปดไม้เพื่อนๆของเราไพ่ขึ้นดีหมดเลยนะคะ แต่ตัวตนของคุณเองนะคะอาจจะรอเขาไม่ไหว หรือในกรณีหนึ่งคุณอาจจะมี connection อื่นนะคะ ที่ยังไม่ได้อยากขาดอยากจะตัดจบความสัมพันธ์เจทีเห็นคุณเหมือนคุณตัดจบได้ หรือในกรณีหนึ่งอันนี้เจทีไม่ได้บอกให้เพื่อนไปเลิกนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นเองนะคะเอ่อก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สิบ สิบเหรียญสี่เหรียญมีความแต่งงานได้แต่งงานกันบางคู่กรณีตกลงปรงใจอยากจะคบหาแต่งงานแล้วไปต่อกันยาวๆ The World Lover บางคู่ได้มั่นกันด้วยนะคะสำหรับธาตุดินของเรานะคะ เอ่อในเดือนพฤศจิกายนจะทีเห็นความสัมพันธ์ไปไวมากๆนะคะ แต่แต่เพื่อนๆของเราจะไวแต่เขาจะช้าไหมคะ Hermit เนี่ย อืมก็ระวังนะคะ ว่าจะเข้าหาเขาเยอะเกินไปแล้วมันจะรู้เขาจะรู้สึกว่าเบื่อหรือว่า ยังไม่รีบอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนของเราจะมีความสุขนะคะ อืมเพื่อนๆของเราอาจจะ judge เขาในความช้าของเขาก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ถึงได้ดีขึ้นดีขึ้นแบบนี้นะคะ บางคนนะคะที่มาดิวในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีระยะทางเดทออนไลน์รักออนไลน์ได้นะคะ เนี่ย ไพ่ของ The World นะคะ ต่างชาติต่างภาษานะคะ ชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้นะคะไพ่ Four of Wands นะคะ ขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกอยากเข้าหาอยากมาหากันอยากพบอยากเจอกันธาตุดินจะได้เจอกันนะคะ ถ้าถ้าพิจิกาไม่ได้เจอธันวานะคะ ปลายปลายปีนะคะ ได้เจอแน่นอนนะคะ แล้วก็จะทีเห็นการไปเที่ยวนะคะ ด้วยกันด้วยไพ่ของ Seven of Wands Four of Wands นะคะ มีความลึกซึ้งกันด้วยนะคะ Lover ก็ระวังนะคะสำหรับคู่กรณีที่ ยังไม่ได้ลึกซึ้งนะคะ เพราะมี passion มากธาตุไฟมีความรุ่มร้อนเข้าหากันนะคะ คนที่มาดีลกับเพื่อนๆของเรานะคะ อาจจะเป็นธาตุไฟกับธาตุดินนะคะ ก็ได้นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ อืม ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคู่นี้ Queen of Wands นะคะ เนี่ยคบกันแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ดี ตัวเขาบางคู่กรณีดูด้วยนะคะ ว่าเขามี connection อื่นหรืออยากขาดจริง ๆ แล้วหรือยัง หรือตัวเพื่อนเองก็ได้นะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้ดีมากนะคะ King of Wands Passion นะคะ มีการหลงไหลนะคะเก้าถ้วยมีความสุขนะคะ ความสัมพันธ์มีความสุขได้อยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันแล้วมีความสุขนะคะไพ่สี่ดาบ Devil นะคะ เอากันออกจากหัวไม่ได้ห่างกันไม่ได้เลย ห่างกันแล้วคิดถึง คิดถึงมากแล้วก็หึงนะคะ มีความหึงหวงแปดดาบนะคะหนึ่งไม้มีความหึงหวง อาจจะไม่พูดแต่อาจจะทำด้วยการกระทำหรือว่าอะไรสักอย่างมีความหึงหวงนะคะ มี passion เรื่องสรีระร่างกาย The World นะคะ ตัวเพื่อนของเราอาจจะหล่อมากสวยมากก็ได้ไพ่แปดดาบนะคะ หึงเงียบหึงร้ายนะคะ ระวังนะคะธาตุไฟนะคะ หึงเงียบหึงร้าย แล้วก็มีการทำอะไรแบบประชดประชันด้วยนะคะแปดดาบหนึ่งไม้ความสัมพันธ์ดีนะคะ แต่ระวังความหึงหวงนะคะ ความหึงหวงความไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะทำงานเยอะก็ได้นะคะให้ความน้อยใจนะคะ ก็มีบ้างนะคะ อุปสรรคปัญหาความสัมพันธ์นะคะไพ่ The Moon นะคะ ตัวเขาระวังด้วยนะคะ ว่าตัวเขาอาจจะมี choice อื่นๆนะคะสำหรับธาตุน้ำของเรามีความหึงหวง The Wheel of Fortune Seven of Cups แนวโน้มความสัมพันธ์ก็ดีอยู่นะคะ แต่ติดอยู่ที่ว่ามีความหึงหวงนะคะ มีความหึงหวงไม่ว่าแล้วก็นะคะ อาจจะมีระยะทางนะคะ มาหากันไม่ได้ไหมเพื่อนๆของเราเนาะธาตุน้ำดีนะคะ เดือนพฤศจิกายนก็ค่อยๆเป็นเออธาตุดินนะคะ ดีนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะธาตุดินของเรานะคะ ถ้าเจทีพูดธาตุผิดไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็นะคะเจทีเห็นธาตุดินนะคะ บางคู่กรณีดีกว่าธาตุน้ำนะคะ เราขี้น้อยใจนะคะ เอาแต่ใจ The Moon ไม่ได้ดั่งใจนู่นนี่นั่นนะคะ อาจจะมาหากันไม่ได้ หรือว่าเจอกันแล้วถอยออกไป เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานนะคะ อาจจะมีอารมณ์หน่อยนะคะ ก็ระวังด้วยนะคะเรื่องของเรา มาดูนะคะว่าเขาคิดกับเพื่อนของเราอย่างไงโอ้โหเขาอยากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โชคดีคนนั้นนะคะ บางครั้งแต่เขาก็ต้องระวังในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพื่อนของเจทีนะคะ เขาอาจจะต้องระวังในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับเขา uh, Angel of for the direction นะคะ เขาอยากให้คุณเป็นเนื้อคู่เขา นะคะ อาจจะเป็นสถานที่ทำงานเจ้านายกับลูกน้องก็ได้นะคะธาตุดินของเรานะคะ ตัวเขาอาจจะโปรทั้งคู่นะคะ เขาอยากให้คุณเป็นแม่ของลูกเขา เขาอยากโชคดีที่มีคุณตั้งแต่ใบแรกนะคะ แล้วก็ในกรณีหนึ่งเพื่อถ้าพวกคุณดิวสถานที่ทำงานก็ระวังนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณถูกคนติฉินนินทาครหา อาจจะมีระยะห่างกับเพื่อนของเราอยู่นะคะไพ่ soulmate พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันระดับหนึ่งนะคะ อืม เขาไม่อยาก give your relationship ถ้าคุณรอได้เขาเป็นทั้ง partner หุ้นส่วนชีวิตให้คุณนะคะ Caring in your soulmate ว่าไงคะธาตุดินธาตุดินจะได้เจอเนื้อคู่ของตัวเองนะคะอาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะสองไม้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์คนรักเก่าก็ได้กลับมาคุยกันใหม่ อาจจะได้ แต่คุณก็จะนิ่งๆใส่เขาแหละนะคะ อาจจะค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปไพ่ของธาตุน้ำของเรานะคะ บางคู่คนนี้ได้เจอกับคู่รักในอดีตชาติ เป็นเนื้อคู่เป็นคนที่ตามหาจนพบจนเจอกันนะคะ ก็นะคะสำหรับธาตุน้ำคนที่คุณดิวดูดิวอยู่ หรือความสัมพันธ์กำลังเริ่มต้นเป็น reconciliation คนรักอดีตชาติตามคุณกลับมานะคะ แล้วเจอกันเป็นเนื้อคู่คนหนึ่งนะคะ ถ้าดิวกันดีๆ ไปได้ไกลไปได้ยาวสำหรับธาตุดินนะคะ ถ้าเจทีพูดธาตุผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะกำลังอินตามหน้าไพ่นะคะ สำหรับธาตุน้ำเจทีไปก่อนอย่าลืมนะคะเจทีดูให้คร่าวๆ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์เดี๋ยวเรามาดูเดือนต่อไปนะคะ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้ เจที สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ